สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง SPORT-THAI-THAI ติดตามข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมทางด้านกีฬากันค่ะ โดยในวันที่ 16 กันยายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมัน โดยนัดแรกวอลเลย์บอลคัดเลือกโอลิมปิก 2024 กลุ่ม C ณ ประเทศโปแลนด์ เพื่อหา 2 ทีมที่ดีที่สุดในสาย ไปแข่งในรอบสุดท้ายที่ปารีสในปีหน้า โดยทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกนะคะ พบกับทีมชาติเยอรมนีอันดับ 13 ของโลก โดยเซตแรกโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล เลือกส่งนุสราต้อมคำลงบัญชาเกม พร้อมด้วย 3 หัวเสาหลัก พิมพิชยากกรำ ชัชจุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ ทีมชาติไทยออกสตาร์ทได้ดีกว่าออกนำ 5-3 ด้วยเกมบุกที่หลากหลายของไทย โดยเยอรมนีค่อยๆไล่มาจนตีเสมอจาก 7 เป็น 9 เป็น 10-10 และแซงแต้มที่ 11-10 ช่วงกลางเซต แต้มยังคงคู่ขี้สูสีกันมากนะคะคุณผู้ชม จนกระทั่งเข้าท้ายเซต 22-22 เท่ากัน ไทยเรามีปัญหาเรื่องการรับบอลเสิร์ฟไม่ดีนะคะ ทั้งรับล้นและก็เสียเอส จนไม่สามารถตั้งเกมบุกได้ จึงพ่ายไปก่อน 22-25 และเซต 2 ก็เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่เซต 3 วิภาวีสีทองได้ลงเป็นตัวจริงพร้อมกับพรพันธ์ ต้นเกมยังคงคู่ขี้สูสีกัน เยอรมนีได้เกมหนัก นำไป 8-7 เข้าช่วงกลางเซตหัตถยาบำรุงสุขของไทยเราตีติดบล็อกถูกฉีกไปเป็น 7-10 โค้ชด่วนต้องขอเวลานอกทันที และกระทั่งช่วงกลางเซตไทยไล่มาจี้เหลือ 12-13 เพราะว่าน่าเสียดายที่เราทำเสียเอง 2 แต้มนะคะ ก็ถูกทิ้งห่างไปเป็น 13-16 โค้ชด่วนต้องขอเวลานอกเลยค่ะท่านผู้ชม ลุ้นกันนะคะ เพราะว่าเซตที่ 3 ไทยเราแพ้อีกไม่ได้แล้วนะคะ โค้ชด่วนขอเวลานอกโดยเรียกลูกทีมให้กลับมาเชื่อมั่นตัวเองนะคะ ให้ช่วยกันทำแต้ม กลับลงมาก็ได้ผลนะคะ ชัชชุออนตบทำแต้มไล่มาเป็น 15-17 จนโค้ชเยอรมันก็ต้องขอเวลานอกเบรกบ้าง สุดท้ายไทยก็พ่ายแพ้ไป 20-25 สนุกมากเลยนะคะคุณผู้ชม ยังไงก็ให้มองเป็นกีฬานะคะ มีแพ้มีชนะธรรมดา จากเกมนี้จะเห็นได้ว่าไทยเราสามารถสู้กับเยอรมันได้อย่างสูสีเลยนะคะ เกมแต่ละฝ่ายไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะคะ มีผลัดกันนำบ้าง ไทยเราก็มีโอกาสในเซตแรกนะคะ และมาแพ้ในช่วงท้ายเกม ส่วนไทยเรามีข้อเสียที่ทำให้แพ้ไป ที่แอดมองก็คือการรับบอลเสิร์ฟ สำคัญมาก ถ้ารับเสิร์ฟไม่เข้าจุด มันทำให้การโจมตีของไทย ทำไม่ได้ หรือได้ไม่ดีตีไม่ตายนั่นเองนะคะ และมาเสียกับเรื่อง บอลเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟออกก็หลายแต้มนะคะ เสียกับบอลลูกเอสที่เราปล่อยนะคะ และลูกตีตบเราจะถูกเยอรมันบล็อกได้เยอะมาก ซึ่งการบล็อกลูกของเยอรมันนี่ทำได้ดีกว่าไทย นะคะ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 นัดแรกไทยแพ้เยอรมัน 0-3 เซต ด้วยคะแนน 22-25 22-25 และ 20-25 จากสถิตินัดแรกไทยแพ้เยอรมัน ไทยจะได้ 0 คะแนน เยอรมันก็จะมี 3 คะแนน โดยภาพรวมแล้วถือว่า ทีมต่างๆที่แข่งกับเราเขาก็ต้องทำเกมแล้วก็ลูกตบอย่างเร็ว แน่นอน เพราะถ้าเล่นสเต็ปเดียวกับไทย แต่เขาจะได้เปรียบก็คือเขาสูงกว่าเรานะคะ แล้วเขาก็จะปิดโอกาสการโจมตีของเราได้แน่นอน ถ้าหากไทยเราเล่นกันเร็วและละเอียดให้มากกว่านี้ก็เชื่อว่า ในแมตช์ต่อไปเราก็มีโอกาสชนะได้นะคะ ในการแพ้ในนัดแรกนี้คะแนน World Ranking ของไทยก็จะถูกลดลงไป ลบ 5.85 คะแนน และในวันนี้ 17 กันยายนนะคะ ไทยเราก็จะพบกับอเมริกา ซึ่งเป็นทีมอันดับ 2 ของโลก นับว่าเราเจอทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าไทยเราสามารถเอาชนะอเมริกา ทีมอันดับห่างเหนือเรามากๆเนี่ย มากได้เท่าไหร่ คะแนน World Ranking ของไทยเราก็จะบวกได้มาก อาจจะถึง 10 คะแนนทีเดียว เราก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้สาวไทยกันค่ำนี้นะคะ มาเชียร์กันค่ะ แอดขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ